วัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาเติมรถ เอส ยู วี กันสักนิดนึงนะคะ รถรุ่นนี้นะคะอยู่ในแบรนด์ของ Toyota นะคะ ลูกค้านะนะคะ รถคันนี้นะคะคือ Toyota Sienta นะคะ หนึ่งจุดห้า นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวลูกค้าชมรอบๆคันเลยนะคะ ว่าจะสวยสักแค่ไหนนะคะ ภายในนั่งสบายนะคะ กว้างขวางนะคะ ลูกค้าชุดแต่งด้านหน้านะคะ ออปชั่นเต็ม นะคะ ออปชั่นเต็มเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบในแบรนด์ Toyota นะคะ ชอบรถ เอส ยู วี น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ลูกค้าติดตามกันได้เลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะนะจะพาไปดูรอบๆคันนะคะ ว่าลูกเล่นของ Sienta มีอะไรบ้างนะคะ ยางเดิมแบบเดิมนะคะ อ่ะไฟเลี้ยวนะคะ มือจับ นะคะ ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ ตัวนี้ภายในนะคะ เราให้ดูภายในกันก่อนนะ ภายในนะยังอ่ารถยังไม่เรียบร้อยนะคะ ยังไม่เรียบร้อยนะ แต่บอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ สวยมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบใน Sienta นะคะ แบบนี้จะเป็นรถตู้มินิเนาะ อ่า ลูกค้าไม่ผิดหวัง นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากเห็นรถตัวจริงนะคะ ติดต่อณได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ เงื่อนไขในการออกรถนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ย้ำนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ โปรโมชั่นทางร้านจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกเดือนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถนะคะ หรืออยากเดินทางมาดูรถนะคะ ร้านเรามีสาขาเดียวนะคะ กรุงเทพนะคะ หนองจอกนะคะ ถนนเลียบวารีก่อนถึงวัดทรัพย์สโมสร นะคะ ตรงนี้นะ ร้านเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ใดๆนะคะ ถ้าอยากเดินทางมาดูรถมาไม่ถูกนะคะ โทรหาณได้เลยที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ และบอกเส้นทางนะคะ มาปรึกษาเคสกันก่อนนะนะคะณย้ำอีกทีนะคะ คันนี้นะคะโตโยต้าเซียน โตโยต้านะคะ Sienta หนึ่งจุดห้า วี ออโต้ ปี สิบหก นะคะ ตัวนี้ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อยากเดินทางมาดูรถนะคะ หรืออยาก เห็นการอัปเดตรถใหม่ๆของทางร้านเรานะคะ กดติดตาม YouTube ของณไว้ได้เลยนะคะ จะมีมาเติมสต็อกนะคะ รีวิวกันอยู่แล้วทุกๆวันนะคะ วันนี้นะคะมาแนะนำรถ เอส ยู วี สวยๆ คันนี้ให้กับลูกค้านะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ฝากติดตาม YouTube นะคะ และเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับณด้วยนะคะ วันนี้นะคะณขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวมาดูซิว่าคลิปหน้านะคะ จะมาเติมสต็อกรถคันไหนให้กับลูกค้าอีกบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ